แม่สวยไหม
อู้สวยจัง โอ้คนนี้หน้าตาดี
แย่แล้วแย่แล้ว
ใส่เสื้อผ้าอะไรก็ดูดี
เจ้าแจ่มจันแข่งกับฉันมาทั้งชีวิต
แย่งซีนตลอด
ถ้าเห็นว่าลูกสะใภ้ฉันไม่สวยเท่าเธอ ฉันจะยกหน้าขึ้นมาได้ยังไง
อ้าวป้าจันมาซื้อเสื้อผ้าด้วยเหรอ
อ๋อใช่จ้ะ
เอ๊ยยังไงกัน มาเดินคนเดียวเหรอ ลูกสะใภ้ใหม่ไม่อยากมาเป็นเพื่อนเหรอ
อ๋อไม่หรอก
เธออยู่ข้างในลองเสื้ออยู่ เราสนิทกันมากเลยนะ
งั้นให้เธอออกมาให้พวกเราดูหน่อยสิ
เออเธอทำอะไรช้าหน่อย พวกเธอไปเดินเล่นกันก่อนเถอะ
ไม่ได้สิ ฉันยังไม่เคยเห็นลูกสะใภ้ใหม่ของเธอเลยนะ ต้องดูดีๆ หน่อย
แย่แล้วแย่แล้ว ออกไปแบบนี้แม่สามีต้องเสียหน้าแน่ๆ นั่นคู่แข่งของเธอ แจมจัน เธอต้องฆ่าฉันแน่ๆ แล้วยังใส่เสื้อผ้าเหมือนกันอีก โอ้ยช่วยด้วย อู้ยังดีที่มีนี่อยู่ ยังดีที่ฉันพกนี่มาในกระเป๋า
ทาลงบนใบหน้า ดีเลย จากนั้นเราก็ทามันให้ทั่ว ดูสิ มันดูเหมือนครีมบำรุงผิวหน้าเลย ชุ่มชื้นและให้ความชุ่มชื่นมาก ผลลัพธ์ดูเป็นธรรมชาติสุดๆ เวลาทาก็รู้สึกชุ่มชื้นและสบายมาก ดูสิ ฉันทาแค่2-3 ครั้ง รอยตำหนิและรอยสิวบนใบหน้า จางหายไปเยอะเลย ดูดีๆ ดูรูขุมขนของฉัน ฉันทาแค่2-3 ครั้ง เห็นไหม ทาแค่2-3 ครั้ง เห็นไหม ว้าวไม่มีแล้ว ดูเป็นธรรมชาติมาก เมคอัพแบบนี้ บอกเลยว่าสุดยอด หลังใช้แล้ว สวยมากๆ ฉันชอบครีมบำรุงผิวแบบนี้มากๆ
แม่ นี่เพื่อนแม่เหรอ แม่ดูสิใส่เสื้อเหมือนกันเลย
ไม่เป็นไร
เธอสวยใส่เสื้อเหมือนกันก็ไม่เป็นไร
ใช่ไหม
แจ่มจัน
คราวนี้เธอชนะ เราไปกันเถอะ
ลูกสะใภ้
เธอใช้อะไรเนี่ย น่าทึ่งมาก
ไม่ว่าคุณจะมีจุดด่างดำ5 ปี รอยสิว10 ปี หรือผิวคล้ำ20 ปี ครีมบำรุงผิว5ส่วนนี้ ช่วยปกปิดได้หมด
ผลลัพธ์นี้ใช้เวลาไม่ถึง1 นาที มันดูเหมือนแต่งหน้าเลย ดังนั้นสำหรับคนขี้เกียจซื้ออันนี้เลย กันน้ำกันเหงื่อ มาดูกันเลย เห็นไหม ไม่มีปัญหาเลย อย่างไปว่ายน้ำหรืออะไรแบบนี้ ก็ไม่มีปัญหา จริงๆไม่หลุดลอก สาวๆไม่ต้องพูดอะไรมาก ครีมบำรุงผิวแบบนี้มีวิตามินซี5 ชนิดซื้อมันเลย